ชีวิตนี่
โอเคครับ เราก็จะมา แกะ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 
แกระบายสี
ครับ เดเดโอเค คือตัวอะไรนะครับ
เรมอน
โด ราเอ
มอน
มอน กิ่งกระติงกระติงกระติงติงกระติงกระติงกระติง ติงกระติงกระติงกระติงติงติง อุปกรณ์นะคะที่ต้องใช้ก็คือปูนปลาสเตอร์ที่เราซื้อมาที่มันเป็นตัวสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็สีที่มากับชุดนะครับ น้องนั่งให้ดีลูก
เห็นไหม
แล้วก็เราก็เอาน้ำใส่แก้วนะคะ ไว้สำหรับล้างพู่กัน แล้วก็พู่กันนะคะ
เห็นไหมครับบทสีฟ้าก่อนเลยขั้นที่หนึ่ง
ขั้นที่1เปิดสีฟ้าก่อนเลย
แล้วเราไปที่เดินดูก่อน
โอเค เราก็จะแกะสี โดราเอมอน
มน
อะไรนะครับ
ทำเราไปสีดึงได้ไหม
ตรงตาระบายไปเลยก็ได้ลูก น้องนั่งให้ดีครับ
จริงเหรอ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแต้มสีดำทับทีหลัง เราระบายสีฟ้าไปก่อนก็ได้ อุปกรณ์ก็จะมีสีแล้วก็มีปูนปลาสเตอร์ แล้วก็เราก็จะเอาน้ำใส่ในแก้วนะคะ ไว้สำหรับล้างพู่กัน ก็ให้เขาระบายเองตามจินตนาการเลย พู่กันที่มาในชุดนะคะ มันจะแข็งๆหน่อยนะ แม่ก็เลยซื้อพู่กันแยกมาให้ขนมันจะนิ่มกว่านะคะ นี่แล้วก็จะระบายสีได้ง่ายกว่า
แม่ตามสบายได้ตามเด็กเลยเหรอ
ครับ
แม่เขาคนเดียว
ก็จะถ้าเกิดว่าจุ่มน้ำแล้วพู่กันมันเปียกน้ำเยอะเกินไป น้องก็ต้องปาดน้ำออกสักหน่อยนึงให้มันพอดี
พอดีแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
นี่พอดีระวัง
พอดีนะครับ
พอดีมากแล้วเหรอ น้ำเยอะไปหน่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช
นี่
่
ไอ้ยี่มันลงมาเลยใช่ไหม
ครับ
แม่แล้วก็กินนี้เหรอ
ครับ แล้วก็ปาดโดนตัวมัน ถ้ามันระบายยากน้องก็จับโดเรมอนแล้วก็เอียงหน่อยครับ ให้มันถนัดมือแล้วน้องก็ใส่เข้าไป น้องก็ทา
แล้วก็ดึงนิดหน่อย นี่คือเยอะไปก่อนเลยหน่อยนั้นก็ได้ดึง เลยนะ มันไม่ได้ ตาจะเป็นสีดำนะ
ตาเดี๋ยวค่อยระบายทีหลังก็ได้ครับ
มันระบายยากอะแม่
ก็ค่อยๆระบาย
ตรงนี้เริ่มสวยแล้วใช่ไหม
ครับ
แม่ครับ แล้วตรง นิดหน่อยใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าจะมีก็ได้โดนใช่ไหม ข้างนี้มีหนูก็จะใช้ข้างนี้ใช่ไหม ข้างไหนที่มันมีอยู่ก็ใช้ข้างนู้นเหรอ
ถ้าสีมันหมดแล้วเราก็เติมสีเพิ่มครับ
สีแบบนี้เหรอ
ครับ
ข้างในสีหมดเลยน้องก็เลยเติมสีแบบนี้ มันยากกว่าตรงนี้เหรอ นี่สีหมดแล้วเดี๋ยวน้องโดนผี หมดแล้ว ตรงนี้ ไม่ตรงนี้มันเริ่มยากเหมือนไม่ระบายสีนะ ไหนอ่ะ มันเริ่มยากแล้วอ่ะ
ยังไงอะคะ
เริ่มยาก
หน้ามันสีขาวใช่ไหมครับตรงถ้าหน้าตรงหน้าสีขาวเราก็ไม่ต้องระบายหน้ามันครับเราระบายตัวมัน
นะ
ระบายตรง
แล้วที่มันยังเป็นสีขาวเขาก็สีขาวแล้วก็สี
เดี๋ยวแม่ช่วย
ขาวอีกไหม สีชมพูนะ
ได้ครับ
โอเคครับ สีชมพูทับได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
สีชมพูรวม สีฟ้าดูสิ
ชมพูบวกฟ้าเหรอ
ใช่ก็เป็นสี
ไม่รู้ลองได้ครับ ไอ้ตรงข้างล่างนี่ระบายได้ตามจินตนาการเลย
บอกกับสีฟ้าใช่ไหม
สีอะไรก็ได้เพราะว่ามันไม่
มันเป็นสีฟ้า
อ่ะพี่ปีช่วยด้วย นี่พู่กันลูกมีอีกครับ นี่ไง
เหรอ รวมกันมันกลายเป็นสีม่วง
นี่ สีม่วงก็สวยนะ
อันนี้ก่อนได้ไหม
น้องนั่งขัดสมาธิ
อันนี้น่าจะเอาเป็นสีม่วง
สีชมพูม่วงชมพูชมพู
แต่แม่มันระบายสียาก
ระบายได้ทุกสีเลยครับ อืม
มันต้องเอียงอะ เอียง
โกพาซิเมเตอร์แมคโดนัลด์
เอ้ยน้องขอโดนอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปสีตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยตัวไปสีข้างล่างใช่ไหมอ่ะ
ครับ สีม่วงก็สวยดีนะ
สีม่วงไปเยอะๆได้เลยเหรอ
แล้วแต่ได้หมดเลย
น้องขอสีส้มได้ไหม
ถ้าน้องจะเปลี่ยนเป็นสีส้มน้องต้องล้างก่อนครับต้องล้างก่อนเพราะว่านี่มันติดสีม่วงอยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วน้องก็ต้องล้างน้ำล้างให้สะอาดขึ้นน้องถึงจะไปจุ่มสีส้มได้ไม่งั้นนะเนี่ยเดี๋ยวพอล้างจนสะอาด แล้วน้องก็ค่อยไปจุ่มสีส้มครับ นี่ไปจุ่มสีส้มได้
ยังไม่บอกนะ
สีไหน
บอกเล่นหน่อยน้องหนูโหด ใช่ อยู่ดีๆมันสีชอบตรงนี้เฉย
ได้
มันเหมือนแม่คนจะให้มันไม่เก๋หรอ แม่น้องไม่มีที่ดับแล้วคราวนี้
<laughs>
แต่น้องไม่มีที่ดับอ่ะ แม่น้องไม่มีที่ดับอ่ะ เนี่ย ใช่ไหมคะถ้าเกิดดุมๆคงมันดาวค่อยๆไปนิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตาสีนี้เหรอ
แม่ครับมีเยลลี่อีกไหม
มีแค่นั้นนะลูก
เรียกอะไรของใครอ่ะ
แค่นั้นจริงเหรอ
น้องก็ต้องลองหาดูอะครับ
เป็นเรื่องของน้องนะเบาวะ
ไม่รู้
ที่หนูใช้ที่ยืนอยู่
<laughs>
คราวนี้มันเริ่มยากแล้วว่าแบบแม่เริ่มยากขึ้น มันต้องทำได้แบบนี้แล้วใช่ไหม มันเริ่มต้องทำได้แบบนี้แหละดุมดุมดุม แล้วน้องว่าเราจะระบายสีลำโบไหม
ได้ค่ะ
มีส้มด้วยแม่เอาส้มไป
เออใช่ น้องเราไปถึงไหนแล้วอะลูก
ตรงนี้แล้วนี่ แต่เมื่อมันเริ่มยากขึ้นน่ะ คราวนี้มีวิธีดับแล้วอ่ะแม่ แต่มันต้องไปจากข้างล่างอ่ะ
น้องก็ต้องพยายามครับ
พยายามแบบไหน
ต้องหาวิธีอะครับ
หาวิธีอะไรน้องไม่หาวิธีไม่ได้เลยเนี่ย
น้องก็อาจจะหมุนโดเรมอนนะครับ
ไม่ที่เหมือนดูสิมันทั่วเลยเนี่ย
หรือจับข้างบนสิครับ ข้างบนแห้งแล้วยัง
อย่าง
ถ้าข้างบนแห้งแล้วเราก็จับข้างบนหมุนได้ แต่ว่าระวังถ้ามือเราเลอะสี มันก็ทำให้ข้างบนมันเลอะ แต่ถ้าเนี่ยมันก็ได้อยู่ครับ
มันเลยแล้วบ้างอ่ะ
ไม่เลอะครับ
ไม่เดี๋ยวน้องล้อสี
ได้อยู่ครับ
แล้วสีนั่นเหรอไม่เป็นไรหรอ เขาคนนี้แห้งแล้วใช่ไหม
spawn ขุดกล่องมันก็ได้กรง
ครับ
spawn monster มาด้วยตอนนั้นขุดกล่อง
นิดหน่อยมันไม่เลอะหรอ
นิดหน่อยได้อยู่ครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยจะได้กรง spawn ด้วย
นิดหน่อยมันไม่เลอะหรอมันไม่มองไม่เห็น
ครับ
มองเห็นตาเลอะเหรอ
เราก็สร้างฟาร์ม monster
ใช่ไหม
ในกรง spawn
ใช่ครับ
คือมอง อันนี้ต้องบอกไม่ถึง
เขาก็บอกว่ามอน spawn อ่ะแต่ที่บอกว่าตัว
ข้างบนอะเอาสีไปถึงตาข้างบนอะ
นั่นแหละ
ของฝั่งเนี้ย
ไม่เป็นไร
มีเหลืองนิดหน่อยอะ ถ้าเป็นไรใช่ไหมต้องกดนิดหน่อย
เราต้องการถังน้ำแฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ยังว่าต้องพยายามหรอว่าจะ ได้จริงนิดหน่อยพอใช่ไหม
ครับ ครับ
ว่าต้องพยายาม
ถัง
ครับ
น้ำจำได้ว่ามีอยู่สอง
หนึ่ง
นี่ไงอันแรก
อุ้ยข้อ ถ้าชีว่าถ้า
อันสองโอเค
ไม่ได้เอาสีที่ปูไม่ได้ตาก็ได้ใช่ไหม
เราต้องมาเริ่มฟาร์ม
ได้ครับ
monster
มันก็จะเยอะๆไปหน่อยใช่ไหม
ครับ
นี่ฟาร์มผัก
ใช่ไหม ต้องเอา สีไปเรื่องกับสีม่วงเป็นสีอะไรอ่ะ ไม่สีเทาเหรอ
ครับ
เขาวนเริ่มแห้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็วนได้แล้วเหรอ
ลองทำแบบนี้ดูก่อนว่าจะได้ไหม
ข้างล่างเป็นสีส้มดีกว่า สีต้องเริ่มจากคอแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราทำให้น้ำมันไหลลงมาดูก่อนตอนนี้ สุกัส
ระบายสีอีกนานเลยเหรอ
เรา ถ้าเรา มันจะเกิดไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
ระบายสีกันอย่างนี้เหรอ
ครับ
โดเรมอนอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้สิ่งเดียวที่ลุ้นอยู่ว่ามอนมันจะเกิดไหมทำสปาวรอบนี้
ดุมดุมส้มสีใช่ไหมเจ๊
เพราะไม่มีซิลทัสไง ถ้า
นานาเน่นะ
มันไม่เกิดก็คือก็พังเรียบร้อย 100%
นะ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 
เพราะไม่สามารถสร้างไม่สามารถเอาโก monster ที่มันให้มาไปทำได้
ต้องนั่งให้ดีครับ
โอ้ยสีม่วงมันมาจากโบนะ
แล้ว เพราะมันให้มาแค่กรงเดียวและไม่มีซิลทัส
สีม่วงมันก็จะทาสีให้มันก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดสีม่วงมันดิบไปแล้วแล้วมันหายอ่ะ ก็เริ่มทาสีไปก่อนใช่ไหม
ต่อมาแล้วก็
ดุมดุมมาใหม่แล้วนะ
ขุด
มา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 อะไร
ไม่มีซิลทัสด้วยถ้ากรงสปาวันนี้มันทำไม่ได้
ตรงไหนที่เราแล้วก็บาดบาดอย่างนี้หรอ
ครับ
ใช่ไหมตรงไหนที่มันระบายสีของก็บาดบาดบาดหรอ
ครับ
ใช่ไหม บาดอย่างนี้หรอ
ครับ
ตรงนี้ได้เริ่มง่ายหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย ตรงนี้มันหาย นี่มัน เดี๋ยวน้องตาสีได้ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ต้องว่าไม่ต้องอะไรใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องอยากจะอะไรใช่ไหม แม่เสร็จแล้วยังอ่ะ กินน้ำร้อนให้เสร็จก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้ย น้ำมันแดงกันเหรอ มันแดงแบบนี้ได้เหรอ
ได้ครับ
มันได้สะอาดเหรอ เออเริ่มสะอาดแล้ว ใช้ได้เลยใช่ไหม วางได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
โอ้ยมันได้ละสีอ่ะ
แล้วนิดหน่อยเพราะมันยังไม่แห้ง
เล่นไหนได้เหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้กูตั้งนานอ่ะ
ไม่เป็นไรครับมันอยู่ที่พื้นพื้นมันเลอะไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่า
ยังไงเราก็ ตรงนั้นมันไม่ได้โชว์ ตรงนั้นมันก็เอาไปตั้งอยู่ดีเสร็จแล้วเหรอครับ
ยัง เดี๋ยวเราไปสีเล่นเล่นนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อุ้ย มันได้จริงนะ ใช่ไหม
ได้
แล้วขอลองบำสี
ได้ค่ะ
ลงสีแบบนี้เลย
ได้ค่ะ
อย่างนี้เลยนะ
โอเค
เริ่มแล้วนะ มันสีส้มเลยยิ่งเลอะตรงนี้เหรอไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าเกิดยิ่งเลอะตรงนี้อะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ทิ้งหรอ
ใช่ค่ะ
ทิ้งหรอ ก็ดึงดึงดูหน่อย ดึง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  ก็เป็นสีอะไรกันแน่เนี่ย
สีน้ำตาลหรือเปล่า
นี่คือสีอะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นสีช็อกโกแลตแล้วอะครับ
โอเค
เอาให้พี่ปีใหม่กินเลยไหมครับ พี่ปีใหม่มันคือโอวัลตินลูก
ฮะ
ช็อกโกแลตมาดูเร็ว
อ๋อมันคือแม่สี
ช็อกโกแลตโอวัลตินพี่มาดูเร็ว
ไม่เอาไม่กิน
จบคลิปหรือยังครับ
เดี๋ยวนั้นคิด เดี๋ยวนั้นเดี๋ยว
จบคลิปแล้วยังครับ
สีดำไปเยอะๆก่อนหน่อยให้มันได้เป็นสีดำเยอะๆหน่อยเหรอ นี่มันจะสีดำๆเนอะมันจะเป็นช็อกโกแลตแล้วเหรอ
ครับมันเหมือนช็อกโกแลตแล้วครับ
เดี๋ยว เกิน นี่คือสีส้มแบบปกตินะ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
ยังอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
ไม่ใช่ แล้วน้องในสีส้มแบบปกติจะเป็นแบบนี้นะ
ฮะ
กับสีส้ม
สั่งพี่บีแววให้หน่อยลูก ใช่หรือเปล่า
ได้สีดำไปเยอะเลยใช่ไหม
มีอะไรเลยเพราะได้ยินเสียงเขาน่าจะบีบแตรแล้ว
อ๋อไม่ อ๋อ พี่บีครับ ดูเร็วนี่น้องเขาทำช็อกโกแลตให้กิน
ไม่กิน
กินสิ อร่อยมาก
ลงสี แล้วหนุ่มๆอย่างนี้เหรอ
ครับ
ไม่มันเป็นสีชมพูแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ช็อกโกแลตสีอย่างนี้เหรอเขารวมสีกันใช่ไหม
ครับ
ช็อกโกแลตเป็นรวมสีกันเหรอสีรวมสีเหรอ
ครับ
ใช่ ตรงนี้น้องว่าน้องจะให้ เป็น สีเทาหมดเลยไหม
สีอะไรนะ
สีช็อกโกแลตหมดเลยไหม
แล้วแต่น้องเลย
ยังไม่เข้าแฮะของเต็มตัวตอนนี้
ก็ สีส้มๆเป็นรวมกับสีฟ้าฟ้าสีส้มๆเป็นรวมกับสี นั่น อันนี้เป็นรวมกับสีนี้ใช่ไหม ใช่ไหม แบบ
พี่พีไปกินข้าวหมูไหมลูก
ข้าวหมูกิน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 
ตักข้าวกินเองเลย
กินเหรอ โอเคนั่งกินตรงนี้มากินอ่ะ
แต่ถ้าแม่ไม่เรียกก็ไม่กินไงครับ
อร่อยมากนะ
เฮ้ยเป็นสีดำๆอ่ะ ใช่ไหมทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวระวังแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
แล้วมันสีเทาเรา เออ ตาไปเยอะๆเหรอ เอา
เอ๊ะ
แค่นี้พอแล้ว
อะไรอะครับ
กินแค่นี้พอ
ให้ใคร โอ้กินไม่หมดหรอกแค่นั้นนะคะเยอะเกิน
เยอะเกินเลย
เยอะเกินค่ะ
กินต่อถ้าไม่พอก็ตักเอาเลย
เยอะเกิน
ของอร่อยแบบนี้หมดแต่ถ้าเกิดหนูไม่ให้ชอบหนูก็จะกินด้วย
<chuckles>
แม่ทอดให้ไม่หมด
ไม่ใช่ถ้าเกิดแบบว่าไม่ชอบอันนั้นอะหนูก็จะกินด้วยแต่ถ้าเกิดชอบหนูก็จะกิน ช้า อะไรถ้าเกิดหนูไม่อยากกินจริงๆก็จะกินแบบนั้นแหละ
มันสีกันทั้งหมดนะ
ไม่ต้องกินกับซอสเลย เค็มๆนี่ก็อร่อยก็จะใส่ซอสน้ำมันหอยแล้ว น้ำจิ้ม
<coughs> เออ
น้ำจิ้มเนี่ยนะ
เอาสี กับสีม่วงสีน้ำก็สีม่วงแบบนี้ใช่ไหม
จิ้มนี่อร่อย
แบบนี้มันเป็นสีส้ม แบบนี้ก็เป็นสีส้ม ตาไทยเขาเรียกว่าตาไทย
ยังไม่เสร็จเหรอครับ
ใช่ครับ
มันเยอะมากเหรอครับ
ใช่ นี่เลยสีส้ม
อันนี้ก็จะเป็นการเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าโดเรมอนก็คือเสร็จแล้วครับ โดเรมอนเสร็จแล้วยังครับ
เสร็จแล้ว
โดเรมอนนะครับ โดยน้องอั่งเปา5ขวบครับ นี่โดเรมอนด้านหลังครับ ด้านข้างครับ ด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการละเลงแล้วนะครับ เล่นนะครับ น้องทำอะไรอยู่อะครับ
ลบสีกันทั้งหมด
รวมสีกันทั้งหมด
ให้นานนี้อันในสีเนี่ย
ให้มันเลอะเทอะใช่ไหมครับ
ใช่ให้ข้างในมันเลย
แล้วมันกลายเป็นสีอะไรครับ
ดูสีสีเทาหมดเลย
<chuckles> ตอนนี้ทั้งหมดทุกสีรวมกันกลายเป็นส
เทาหมดเลย
ีน้ำตาลใช่ไหมครับ สีช็อกโกแลตเนอะ สีเหมือนน้ำตาลช็อกโกแลตเลยนะ
ใส่กี่อย่าง
ก็โค้กอะไรอย่างนั้นแหละ โค้กน้ำแดงน้ำเขียว เสร็จแล้วยังครับ
เดี๋ยวค่ะ
ยังไม่เสร็จเหรอครับ
คราวนี้ก็จะเป็นแบบสีลูกสี
เดี๋ยวเดินเหยียบอะไรอะครับ
กับ
เดี๋ยวเดินเหยียบอะไรไปอะครับ
เราอยากใส่โอวัลตินเอาโอวัลตินใส่นมข้นหวานนะแล้วก็คนคนคนใส่ผงไมโลอ่ะ
ได้ครับ
ไม่มีเหรอวัตถุดิบทั้งหมดอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
เออ
สีก็ต้องหมดก็เป็นสี
สีช็อกโก้เนี่ยครับพี่ปี ช็อกโกแลตไมโลที่พี่ปีชอบอะครับ น้องทำให้อยู่ครับ
แม่แบบตัวของเองอะแม่
พี่ปีมาหม่ำๆเลยไหมครับ
อ๋อ
น้องเสร็จแล้วยังอะครับ จบคลิปเลยไหมครั
ยัง
บ
เรียกจะเป็นโรคคันตรงนี้ด้านข้างมันจะเป็นโรคคันอยู่ แต่เราเสร็จแล้วก็ทาทาครับ
ขี้มูกไหลอะครับ จบคลิปเลยไหมครับ
ยังครับ
ยังเหรอครับ
เรื่อง สีแล้ว ตาเหรอ แล้ว ตัว มันบอกว่าเลยที่
แบตจะหมดครับ ต้อง stop แล้วล่ะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายก่อน
ยัง โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้
บ๊ายบาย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 โอเค
ว โอเค
ปิดเล
เออ โอเคโอเค
ย